เอานะครับ
ความคิดถึงของน้องๆนุช
ความคิดถึง เป็นไงบ้าง
พี่นุชว่าไงบ้าง
ก็วันนี้มากันหลายๆด้อม
เออ
ก็คือรวมด้อมของน้องๆ17 คนอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เออ
ในโปรเจกต์คนหล่อขอทำดีปีที่ 18 นะครับ ก็ได้น้องๆรุ่นใหม่ มาช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับโดยปีนี้ผมได้รับหน้าที่เป็นพี่ใหญ่นะครับ
เออ
รู้สึกเขินครับรู้สึกอายนิดนึง
อยู่มา กี่ปีแล้วคะพี่เป๊กอยู่
ครับประมาณ5 ปีนะครับ
พี่เป๊กไม่ได้ออกงานอีเวนต์ไม่เจอแฟน
งานยังค่ะ
นะครับ
เป็นไงครับบรรยากาศก็คึกคักเหมือนเดิม
ก็คึกคักครับแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่ามันมี พี่ๆสื่อมวลชนเยอะใช่ไหมครับแล้วก็มีแฟนๆของน้องๆหลายๆด้อมเยอะ แต่ว่าวันนี้ดีใจมากกว่านะครับที่คนมาเยอะแล้วก็ มาช่วยกันบริจาคเงิน
อืม
เพื่อโดเนทให้กับน้องๆทุกจังหวัดนะครับที่ขาดแคลน
พวกงานการกุศลก็จะเห็นพี่เป๊กเยอะมากงาน charity ต่างๆที่เราเลือกอยากทำงานอะไรแนวนี้เลย
ก็เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบ นำพามาให้เราอะครับ
เป็นสะพานบุญ
เป็นสะพานบุญด้วยครับคือแต่จริงๆงานก็คือนำพามาให้เราได้รู้จัก
เออ
แบบได้รับแบบนี้นะครับเพราะผมก็ชอบอยากที่จะทำบุญช่วยเหลือคนด้วย
เออ
แล้วงานเพลงงานอย่างอื่นล่ะคะแฟนๆก็ฝากมาถามแบบคิดถึงอยากเห็นเยอะ
ตอนนี้ ตอนนี้ก็ยุ่งมากนะครับกับ
เล่น TikTok
อัลบั้มใหม่
ๆเพลงอัลบั้ม
นึกว่ายุ่งว่าการเล่น TikTok
อัลบั้มก่อนอัลบั้ม
อัลบั้มครับอัลบั้มครับก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตแล้วอัลบั้ม
อ่าปีนี้หมดเลยใช่ไหมพี่เป๊ก
ก็ปีนี้เดี๋ยวออกอัลบั้มแล้วมีคอนเสิร์ตด้วย คอนเสิร์ตใหญ่
คอนเสิร์ตนี้เตรียมไว้สถานที่อะไรมองไว้ยังไงบ้างคะ
เรียบร้อยหมดละ
อ่า
บอกได้ไหมคะ
เตรียมแถลง
เออแง้ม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 
ยังไม่ได้ครับ
เออ
แต่ว่าจริงๆอยากบอกครับก็ประมาณสิงหา
เออแต่ว่าใหญ่กว่าเดิมไหมพี่เป๊ก
อันนี้เป็นคน
ไม่ใหญ่ครับเพราะว่าเราอยากได้แบบอบอุ่นอบอุ่นนะครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นอาจจะต้องจัดหลายรอบใช่ไหม
อืม
ก็ไม่แน่ใจครับก็ ลองดูที่ว่าแฟนๆจะโอเคกับกี่รอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้จัดด้วยความคิดถึงนะคะเพราะว่าหลายคนก็คิดถึง
ใช่ครับเพราะว่านานแล้วที่ไม่ได้มีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับก็อยากจะ
อืม
แบบว่ามีอะไรที่แบบ อยากโชว์แฟนๆนะ
ห่างจากรอบก่อนกี่ปีพี่เป๊ก
2 ปีครับ
โอ้
อันนี้
เออ
มองว่ามันเป็นธีมยังไงอะไรวางไว้ยังไงบ้าง
แต่
แง้มแง้ม
ยังไม่แน่ใจยังเพราะว่ากำลังประชุมกันอยู่ครับ
อ๋อยังไม่ได้ขอ
เราตื่นเต้นไหมคะที่จะได้มาเล่น
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็คือ ทำการบ้านทุกคืนอย่างหนักเลยครับ
อืมแต่ว่าเห็นแบบ reunion แบบเป็กออฟไอบ่อย
อ่า
หลายคนก็เลยแบบเดาคาดการณ์ guest ของพี่เป๊กว่าจะต้องกลับมารวมตัวหรือเปล่าบนเวทีใหญ่อะไรเงี้ย
ไม่น่าครับ
<laughs> ปฏิเสธตรงนี้เลย
ไม่น่ามีครับผมเพิ่งขึ้นไปกับไอซ์มากันมา
อ๋
อ๋
ครับ
อ
อ
เพราะเคยปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วมีคอนเสิร์ต Break of Ice กันมาแล้วครับไม่น่าต้องขึ้นอีกอะครับ
เออ
แต่บรรยากาศ
คือเพื่อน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 อยากขึ้นก็ไม่ให้ขึ้นเหรอพี่เป๊ก
อาจจะอยากขึ้นได้ครับแต่ไม่น่ามี
เออ
อ๋อ
แล้วอะครับ
ค่ะแต่ว่าก็เดี๋ยวรอเร็วๆนี้ถึงจะสบาย
อืมเร็วๆนี้น่าจะทราบว่า อืม คอนเสิร์ตจะเป็นในแบบรูปแบบไหนนะครับแต่ว่าจริงๆถ้าเกิด Break of Ice ได้กลับมา reunion คงจะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของ Break of Ice นะครับ
ไปเลย
อันนี้อาจจะไม่ใช่ Break of Ice เพราะเพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อ2 ปีที่แล้วเราคงจะมีอัลบั้มพิเศษด้วยกันนะครับที่เราคุยกันไว้นะครับ
เออ
ซึ่งจะเห็นในปีนี้ไหมคะอัลบั้มพี่เป็กหรือว่ารออัลบั้มพี่เป็ก
อ๋อน่าจะเป็นปีน่าจะเป็นถัดจากอัลบั้มเดี่ยวอะครับ
ซึ่งอัลบั้มเดี่ยวของเราปีนี้จะออกมาก่อนคอนเสิร์ตหรือว่า
อ๋อ
อันนี้อยู่ที่ความขยันของผมว่า
อ้าวเมื่อกี้เห็นบอกซุ่มอยู่ซุ่มทำอัลบั้มอยู่
ผมไปห้อง ใช่ครับช่วงนี้ก็คือแบบ ทำอัลบั้มอย่างหนัก
อ๋อ
อ่า
มีไม่เต้นแบบชุบชุบชุบช็อปเลยครับ
ชุบครับอ๋อ
แต่ว่าเต้นก็คือแบบ smooth smooth แล้วก็ แบบ groove groove อะไรเงี้ยครับ
อ่าแต่ยังมี
แบบ
step เต้นเหมือนเดิมไม่ทิ้งไป แน่นอน
move move
เพราะเห็น
แต่ก็ยังมีแบบเออเห็นมีลงคลิปตรงคลิปเต้นเยอะนะคะพี่เป๊ก
เป็นการแบบเคาะสนิม
อ๋อ
ทำความสนิทกับร่างกายทำความสนิทกับร่างกาย
ใช่ใช่ใช่
ฝืนวิชา
ใช่ครับ
ค่ะเวลามาจอยใน TikTok เยอะๆแล้วเป็นไงบ้างคะได้ทำไวรัลอะไร
ไม่ได้เล่นเลย
อ๋อก็ลงแค่คลิปอะไรบ้างนิดหน่อย
ไม่ได้ ไม่ได้ลงครับ
ไม่ลงด้วยอันนั้นเป็นช่องแฟนคลับเหมือนพี่เป๊ก
แฟนคลับเนี่ย
ไม่มีครับ
มีช่องพี่เป๊กอยู่นะ
มีครับแต่ว่าไม่ได้ลง
อ๋อ
ครับ
เจ้าตัวไม่รู้
อ๋อแฟนคลับน่าจะดูลง
อ๋อแล้วคนก็ไปแชร์
ครับ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
แต่พี่เป๊กก็จอยกับโซเชียลใช่ไหมช่วงนี้ก็เห็นมีไลฟ์มีอะไร
ไม่ อ๋อเพิ่งไลฟ์เมื่อวานครับ
เออ
เพราะว่า นานๆทีจะไลฟ์ครับเพราะว่าบางทีถ้ารู้สึกสบายใจถึงจะไลฟ์ครับ
อ๋อ
เพราะว่าบางทีผมไม่ชอบ ที่จะว่ารู้สึกว่า กดดันแล้วถึงจะแบบเวลาที่เรากดดันแล้วเราจะไลฟ์ผมรู้สึกถ้าอึดอัดแล้วไลฟ์แล้ว
มันไม่สนุก
ไม่สนุกครับต้องรู้สึก tipsy นิดหน่อย
อ๋อ
มึนๆเลย
feel ไหน feel ไหน feel ไหนถึงจะแบบอยากไลฟ์มึนมึนจากอะไรพี่เป๊ก
อยากสบายสบาย อยาก
มึนๆมึนๆอย่างเงี้ยครับครับก็เลย
กึมกึมนะคะ
อะไรนะ
เออ
มึนๆแบบเออกำลังสนุกอะไรเงี้ยครับ
พอเลือดเออ พอเลือดมันเริ่มสูบฉีดเริ่มมัน feel มันมา
ใช่ครับ
<laughs> อาถามเรื่องวันเกิดเป็นนี้นิดนึงค่ะพี่เป๊กค่ะ เป็นยังไงครับเห็นซื้อลำโพงให้เหรอคะ
อ๋อครับ เป็น ลำโพงที่เป็น ลำโพงที่ผมชอบมากๆนะครับ
เออ
ของเป็นยี่ห้อโปรดของผมและคุณพ่อมาชาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
ค่ะอันนี้คือคุณพ่ออยากจะมีเพิ่มหรืออะไรยังไงถึงซื้อให้
เขามีเยอะมากนะครับครับแต่เขายังไม่มีทุกรุ่นครับผมก็ซื้อให้ท่าน
เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ท่านไม่มี
ใช่ครับแล้วก็ ซื้อเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ
หมายความว่าปกติก็คือจะซื้อลำโพงให้คุณพ่ออย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือถ้าเกิดรุ่นไหนเห็นรุ่นไหนก็คืออยาก ได้ก็ซื้อ
อย่างนี้ที่บ้านมีเยอะไหมคะ
มีเยอะมากครับก็แจกเพื่อนเรื่อย
อย่างนี้แสดงว่าเรียกว่าสะสมก็ได้ไหมพี่เป๊ก
ๆเรียกว่า ไม่สะสมครับเรียกว่าซื้อมาแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนชอบก็ให้เพื่อน
หรอ
อ๋อมีซื้อมาแจก
ก็ไม่ขนาดแจกเพื่อนบอกเอออันนี้สวยยืมหน่อยครับแต่ว่าไม่คือ
อ่า ไม่คืนอ๋อเพื่อนเอาไปเลย
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูคอนเสิร์ตเนาะ
จ้า โอเคขอบคุณค่ะพี่เป๊ก
เนี่ยฝากคอนเสิร์ตด้วยนะครับพี่ๆทุกคนนะครับเพราะว่ามันสิงหา
สิงหา
สิงหาครับเงี้ยรบกวนพี่ๆช่วยโปรโมทให้ด้วยนะครับ
โอ้
ได้เลย
คอนเสิร์ตวันแม่ รบกวนด้วยนะครับ
อันนี้เป๊กจัดนิดนึง
เดียว
คอนเสิร์ตเดียววันแม่